แต่ว่าตายเพชรมากันของเรามาเลยนะ
แต่ไปเด้อ กันไหนอ่ะ
ตายเพชรต้องดี
ไม่ด้วยก็มามาอยู่ที่เต้นเลย
เดี๋ยวคุณบาทแล้วมัน
ดูเลย
ต้องรำมัน
ไม่
แต่เคยไปเอามาเป็นปรากฏการณ์ครั้งไปเอาของผม
ไม่ใหญ่รู้กันกันนั่น
ของผมได้หนู
อืม ไม่ไม่ไม่ใหญ่รู้กัน
ได้เลยได้เพชรนะเอ้ย
ฮะ
ได้ได้เพชรเลย
รอนึกว่าบังนึกว่าบังไม่มาแล้ว
เออไม่มาหรือเอฟโน่
<laughs> รอดูว่าเรียบร้อยแล้วเล่นกับปีเลี้ยวว่าบังไอ้ยาเรียบร้อยแล้วปอดตากันไม่กี่วัน ไปแล้ว
ทำได้เรื่อยๆอย่าไปกินมา
มัน
อันลูกค้าทุกคนมาเลย
อืม
ลูกไงเลย
ครับ
ไอ้ตัวยาวเลยลูกเป้าวัง
อ๋อ
บอกน้ำแล้ว
อืม
บอกไม่
บอกไม้เลยนี่
เป็นสี่พุ่งเหมือนลูกเป้าพี่
<laughs>
มามาเรียกว่าเรียกมาไปวันนี้มาเอามาแล้วด้วยจะว่าเออเรียกมา
เดี๋ยวผมตัดเดี๋ยวโตไปตั้งตัด
มาบอกกันนี้ได้กันนู้นกันเยอะกัน
มันมันมัน
เอาเลยก็ได้ไปรับคนมา
เดี๋ยวผมไปตั้งตัดไหมเดี๋ยว ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวผมคุณน้ำริงครับ
ว่าจะไม่มากันแล้วแต่ว่านึกถึงการเที่ยวบ้าน
อืม
เออที่การเบิกก่อนยัง
ครับ
คนไม่ลงมาไง
โอ้บอกอะไรลิกไม้เลยดูดูบอกหลังนู้น
ไม่เลยเลย
ดำบุญเลยดู
อะไรดำเลย
น้ำมันน้ำมัน
กล้าเพิ่ง เม็ดดีนี่เพิ่งเพิ่งไม้นี่เหรอ
โอ้กูเล่นเองอ่ะ เล่นเร็วกัน
เล่นเลยเล่นเลย
เล่นเล่นเล่น
เราขึ้นมากันเดี๋ยวนึกว่าไม้รถ นึกว่าไม้รถเมน บ่เหรอว่ามาเดือนยืนกันเต็มเม็ด
ยืนเจ้าความรอด
แป๊บเดียวกันอ่ะเบิร์ดรุ่ง
อืมไม่รู้ไปบอกบอกเลย
นั่นเลย มันเล่นดังกันนะ
อืม
มันน้ำมันยศแล้วด้วย นั่นเลยเด็ดไร
อืม
อันนี้เดี๋ยวเบิร์ดเยอะ เด็ดไร
อืม โอ้อันตรายยินตรงนี้
เอามาที่กินไว้
ได้หมดเลย
อืม อันตรายยินตรงนี้ ซึมแล้วไปไหนซึมแล้วบอก แป๊บซึมเลยเด้อ นู้ <laughs> ซึมแล้ว โตก็ตรงนี้โอ้โหเลย เรียกว่ายอมาควายวันนี้ยอดรุ่นแปดก็ทำมงกีเท็จมา บัดนี้มาควาย โอริงรูเลยเรา โอริงแตก
ก็ทำอะไร
ไปดู ไปดูกระเป๋าไว้เลย โอ้โหบอกบอกอะไรดูดิ ดำพุ่นแล้วนุ ไม่แล้วไม่แล้ว อือหือ กันนี้ก็ใกล้อยากกว่าป้าหน่อยก็ว่ากันนี้ <laughs> รูปทีเดียว ตรงกี้ไงนี่รูปทีเดียว แป๊บรึมแล้ว แป๊บรึม มีติดแตกนะ
ตัวกลางไง
มันเรื่องบอลเลยกระดับบึ้นละ ไม่แล้วบอลเลย
เดี๋ยวว่าเรา
<laughs> โกลิกโกลิกไปเลยแล้วลบเลยแล้ว
ลบเออ
น่าว่า ลบเลยแล้ว
ใจไหนว่านู้นแล้วนะวันนี้
ไม่ไม่ไม่ ไอ้ดาวดาวแก ไม่ปลื้มดาวแก
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ อ่าผมมาเที่ยวนี่ ก็ลงอย่างอ่านได้กับพวกลง อ่าเราเรา
อากาศแบบนี้เราขึ้นมาเลยนะ
ไปบ้านไปบ้าน
มันร้อนก็เลยว่า
ได้ครับมี ครับผม
โอ้ประมาณนั้นมันร้อน
ได้ยินกี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดียว
เดี๋ยวจุ้ง เดี๋ยว
เดี๋ยวร่องไม่ได้
ได้อะ
หมดอิน
เล่นกันนะหนูนะ เล่นตัวไปเอาแล้ว
ตัวไปแล้วตัวเจ้าต้องไปว่ารุงแล้ว ทำไมไปว่ารุงไม่ตอนนี้
กันนะ เม็ด โอ้มาคือ ยินมาเดี๋ยว
นู้ไปนู้ไปโรอยู่ตามได้พวงนู้ไปโรโรอยู่
อันนั้นหลายอิน
เออไม่รู้ได้ไม่ได้อยู่ แต่พวงร่องพวงกันได้นี่แต่ว่าไอ้ล่างกันไม่รู้ เกร็งกันขึ้นกลำอันที่นี้
ฮะ
ว่าเกร็งกันแก้นขึ้นกลำ เนี่ยน้องห้อยแดกปุ่งโอ้หน่วยเต้น เหนื่อยเต้นเลย
รอบแล้วผมมาเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> ใจกี่เดียวเลยตอนนี้
อ่า
หาเลย บุ้มเละๆวิ่งอันนี้อยู่ดีนี่เดี๋ยวอินเดี๋ยวรอยเลยไปติดเดี๋ยวลาวเออ ได้เดี๋ยวนึง
ไปไปงานไปเลยแล้ว งานแรงเหรอวะ ไม่แล้วแต่ผมรบมาได้เกี่ยวเลยกลับ
กำกำนี่ กำมันนี่
เดี๋ยวแน่นี่มากี่โรง
อืม นี่มากี่ดอง
เอ๊ะ
เกี่ยวอะไร
ไม่ได้ที่
นี่เกี่ยวอะไรนี่ ปีไหนแกก็ด้วนกันเลยนั่นแหละนะ
แกล้ง ยกออกยิบได้บ้างเลย ผมบอกไม่แล้ว
<laughs> บอกดำบอกดำบึ้นแล้วดู ไอ้นู้นก็จุ่มเดี๋ยวกันนู้นไปไหนนู้น <laughs>
อันนะ
อืม
ยังไม่ออกอ่ะ
โอ้ รถไม้กวน <laughs> เนี่ยความไม่รักเดี๋ยว <coughs>
ก็เลยไปอยากกันแจ้งกันนะ
อืม ไม่ก็จำเป็นก็ไม่แกล้งเลย อย่าเหมือนเราเลยโอ้ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนได้แล้ว <laughs> มันแล้วมันแล้ว แต่แกได้คิดนี่แหละครับเปลี่ยน <laughs> นี่เราไม่แก่ออกตัวนี้ ยิงกันนี่ ถ้าเราทำเองเราไม่แก่ออก
ไม่ออก จากนั้นก็ทุกวัน
นี่
ได้แบบนี้เลย
ยังว่าปันนี้ถ้าขนาดว่าดินกระหลังยังเอาไม่ไก่ออกเลยเรา อันเดี๋ยววันนี้ป้ามาก่อนเดี๋ยวผมตักเองกันยังเอาไม่ไก่ออกเราทำไม่เป็น อย่าอาจารย์ก็มาพี่นายก็มาก็ทำแป๊บเดียวนี่เห็นไหม
โอ้โหเรื่อยแล้ว
บาไม่แกล้งเพื่อแกล้งงี้นี่ พี่นายว่าถ้าควันควันเรียน ไม่ไม่แกล้งแต่ไหนนี่ควันมันตูเลยกันไม่ไก่ก้าว แต่ผมบอกแกล้งกันนี่ไม่แกล้งเพื่อนี่ รถเยอะเลยนี่เหรอ
ไม่เลยก็รู้กูตุกัน
มันก็รู้มาก็รู้หน้ามัน ก็รู้หน้ายินว่าไปเบื่อ เนี่ยบ้านเรารถนึงตั้งไว้แล้วอย่ามองถึงนี่ กว้างอีกูดอยู่พูดไม่ออกกล้อง โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราค่อยมาทรมานรถอะไรกันไม่คลิปกันแล้ว โอเคโอเคบายบายครับ
ตัวละมันรถเร็ว
อืม